รักสุกงอมนักร้องดังหอบสินสอด 100 ล้าน แต่งแฟนสาว ก่อนหน้านี้ได้ออกมาประกาศให้แฟนคลับทราบว่ากำลังจะมีงานวิวาห์เกิดขึ้นเร็วๆนี้สำหรับคู่ของนักร้องลูกทุ่งหมอลำคนดัง แอนอรดีกับบอยศิริชัย ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 29 เมษายน ทั้งคู่ได้ควงกันเข้าพิธีวิวาห์เป็นที่เรียบร้อย บรรยากาศอบอวลไปด้วยความหวาน มีเพื่อนพ้องคนสนิทเดินทางมาร่วมเป็นสักขีพยานรักเพียบ โดยทางด้านสินสอดต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะมีเงินสดจำนวน 4 ล้านบาท ทองคำน้ำหนัก 100 บาท นาฬิกาโรเล็กซ์อีก 4 เรือน พร้อมโฉนดที่ดิน 10 ใบ และแหวนเพชรหมั้นราคาประมาณล้านกว่า รวมๆมูลค่าสูง 100 ล้านบาทเลยทีเดียว หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ